สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ข้อยกินข้าวไวกว่าซุมื้อพี่น้อง เพราะว่าสิได้ไปเฮ็ดงานเข้ากะพี่น้อง มื้อนี้นับสต็อกประจำปีของบริษัทเนาะพี่น้อง ต้องไปเอ่อ เข้าทุ่มหนึ่งเลิก เลิกกะเอ่อ หกโมงเช้าพี่น้อง บ่ได้นอนเลยมื้อนี้ก็สิหิวนอนหิวใดไปนั่นล่ะ เพราะว่าเราเราเราบ่ชินเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มื้อนี้ข้อยสิ หามากินนี่แจ่วปลาแดกพี่น้อง จำตำแจ่วปลาแดกแล้วก็ทอดไส้กรอก ทอดไส้กรอกในตู้เย็นแต่โดนแล้วเอามาจากบ้านพี่น้องไส้กรอกอีสานนี่ล่ะ เอามาจากบ้าน เหลืออยู่อีกสองสายพี่น้องบ่ทันได้ทอด แล้วก็ต้มหน่อไม้ นี่ ต้มหน่อไม้กับทอดไส้กรอกแล้วก็ ข้าวเหนียวกล่องหนึ่งกล่องใหญ่ๆ <laughs> พี่น้อง เมื่อวานนี้ข้อยทายพี่น้องไว้จำได้บ่ ข้อยถามทายพี่น้องไว้ว่าเกาะฮาวายอยู่ อยู่ประเทศอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เกาะฮาวายเป็นเกาะหนึ่ง เป็นเกาะเป็นเกาะอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกเด้พี่น้อง เป็นเกาะอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกอยู่กลางเลยแบบเกาะน้อยๆ เป็นรัฐหนึ่ง รัฐฮาวายเป็นรัฐหนึ่งของประเทศอเมริกาพี่น้อง เป็นเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอเมริกาเนาะพี่น้องเนาะ เกาะฮาวายเป็นหม่องที่คน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนอ่า ใฝ่ฝันว่าสิได้ไปท่องเที่ยวเกาะฮาวาย แต่ว่ามันอยู่ไกลพี่น้อง อยู่กลางมหาสมุทรเป็นตาย้านมีฮอดภูเขาไฟพี่น้อง นั่นล่ะ อ่า ก็คืออ่าเกาะฮาวายพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาอ่าทายพี่น้องอีก อีก ข้อหนึ่งนะพี่น้องเนาะม่วนๆนำกัน เอาเอาเป็น ประเทศคือเก่าเนี่ยล่ะ <coughs> ข้อยสิถามว่าประเทศที่ ประชาชนประชากรของประเทศ มีดัชนีความสุขที่สุด มีความสุขที่สุดนะ คือประเทศอิหยังพี่น้อง คันบ่ฮู้ก็บ่เป็นหยังเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้า สิมาเฉลยให้ฟังพี่น้อง ประเทศที่ประชากรมีดัชนีความสุขที่สุดในโลกคือประเทศอิหยังพี่น้อง โอเค กินข้าวนำกันพี่น้องบัดทีนี้ข้อยหิวแล้ว กินเสร็จข้อยก็สิอ่าแต่งตัวไปเฮ็ดงานพี่น้อง เตรียมตัวไปทำงาน มื้อนี้กินไวแหน่ ไส้กรอกอีสาน แม่ข้อยซื้อมาให้กับต้มหน่อไม้นี่ล่ะ หน่อไม้หลายครับพี่น้องข้อยกินเบิดปีก็บ่เบิด <laughs> หลายครับ ข่อยเอาน้ำมันทามือกัน เข้าติดมือ <laughs> จ้ำแจ่วปลาแดกพี่น้อง แซ่บๆนำกัน อืม ไส้กรอกยังแซ่บเลย มื้อนี้ข้อยก็สิไปนับสต็อกเบิดคืนนั่นล่ะพี่น้อง นับสต็อกให้บริษัท ข้อยมาเฮ็ดงานอยู่ อยู่ อั่น ประจำ อ่า บริษัทเพิ่น ที่จริงอ่ะบ่ได้อยู่ ข้อยอยู่บริษัท อั่น ฮาตาริอิเล็กทริกพี่น้อง ขายพัดลมนะพี่น้อง แต่ว่าข้อยมาประจำอยู่ อ่า บิ๊กซี สาขาบางพลี เราก็ต้องไปนับสต็อกซอยเพิ่นพี่น้อง ไปนับสต็อกซอยเพิ่น แต่ที่จริงแล้วข้อยอยู่บริษัท อั่น ฮาตาริอิเล็กทริก แต่ว่าก็ต้องไปซอยกันคือเก่า เพราะว่าเรา เรามายืมพื้นที่เพิ่น เรามาอยู่ในบ้านของเพิ่น ก็ต้องซอยเพิ่นเฮ็ดงานพี่น้อง หิวข้าวแรงแรง ทอดไส้กรอกแซ่บๆพี่น้อง หน่อไม้หวานๆพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิมาไวแหน่จักหน่อย เพราะว่า อั่น ต้องไปเฮ็ดงานยามมื้อคืนนะพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่ได้พ้อกัน คันบ่มาก็ได้ ก็เลยต้องมาไว ทรงคือฝนสิตกนี่ล่ะ เป็นมืดๆพี่น้อง หน่อไม้หวานดีดีเด้ ทำไมหวก แจ่วปลาแดกเป็นโตเนี่ยปลาแดกปลาแดกข่อยตำเป็นโตเลยพี่น้อง ข่อยตำถ้วยใหญ่เลยข่อยเอาไว้ให้น้องข่อยพร้อม แซ่บ ข่อยบ่กล้าสีกตอนปลาแดกนะข่อยย้านมันใหญ่โพด หากเอาใส่อยู่ แซ่บๆพี่น้อง ข่อยกินบ่เบิดดอกมันหลายข้อเจ็ดข้อพอข่อยทอดนะ ข้อละห้าบาทถึงสิบบาทนี่แหละบ่แม่นสิบบาทบ่นี่ข้อข้อละสิบบาทพี่น้อง แซ่บ กินเอาละกินหลายๆก่อนแมลงมันสิหิวนอน กินเอาแห้งก่อน อืม นี่หมากเกษตรพร้อมข่อยลืมกิน น้องข่อยเอามาหวานนี่ แคบหมูก็มีพี่น้อง มันหลายอย่างข่อยบ่กินหลายดอก หมากเกษตรแก่มันสิออกดำแน่จังน้อย มัน แซ่บสุดกับ แจ่วปลาแดกกับต้มหน่อไม้เนี่ยพี่น้องแซ่บ เข้ากันดี ข้อยหิวข้าวพี่น้อง ข้อยปั่นผ้าเตรียมไว้กับล้างล้างรถ มื้ออื่นข้อยกลับมาตอนเช้าข้อยก็สินอนอย่างเดียวเลยพี่น้อง <laughs> ตื่นขึ้นมายามใดพู้นล่ะจั่งสิได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหน่อไม้แหม ข้าวเบิดครึ่งกล่องแล้ว มาพอได้เว้าเห็นหน้ากันเนาะพี่น้องพอได้เว้ากันเห็นหน้าเห็นตากันพอได้ทักทายกันแต่ละมื้อแต่ละวันไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข้อยพาน้องสาวไปไปรษณีย์ไปรษณีย์บางปูพี่น้อง ก็เลยบอกว่ามึงเลอะมึงพากูเลยไปอั่น มันขับรถเขาบอกว่ามึงพากูเลยไปปากน้ำแหน่กูสิไปซื้อของ อาหารทะเลซั้นดอก ข้อยซื้อมาไว้เต็มตู้เย็นเลยพี่น้อง เบิดเบิดหลายร้อยอยู่เบิดหกเจ็ดร้อยเนี่ย มื้อหลังจั่งเฮ็ดสู่กันกินเนาะพี่น้องเนาะ หลายอย่างอยู่ มีเมนูพิเศษพร้อม กินไปกินมาก็เริ่มอิ่มแล้วเด้ค่ะ เริ่มอืดแหน่จักหน่อยแล้ว ข้อยเหลือไว้ให้มันสี่ข้อข้อยกินเบิดสามข้อ นอนอยู่เทิงเรือนปะ กินแล้วข้อยก็สิเตรียมตัวแต่งตัวไปเฮ็ด งานพี่น้อง อืม อืม <laughs> กินข้าวอีกจักคำกันพอแล้ว คำใหญ่ ลูกค้าก็สั่งน้ำหอมข้อยขายน้ำหอมพร้อมเด้พี่น้อง น้ำหอมมันหมู่ข้อยเฮ็ดขายตลาดนัดข้อยไปรับมาขาย น้ำหอมข้อยขายลูกค้าสั่งข้อยบ่ได้ไปเอาให้เขาอยู่ ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเดือนละ พัน กำไรก็เดือนละพันห้าสองพันแล้วแต่ แล้วแต่เดือนใดเราขี้คร้านเราขยัน พอได้อยู่ได้กินขายน้ำหอมก็ได้ มีทั้งเบิดน่ะหกสิบสองกลิ่นพี่น้อง <laughs> ซุมซื้อฉีดจนเมาข้อยเอาขวดเทศมาให้ฉีดลองเลย ว่าสิไปเอาเลยไปเอาน้ำหอมให้เขาคือขี้คร้านแท้ ถึงสิไปเอามื้อใหม่ก็บ่รู้คือกันเบิ่งก่อน <laughs> อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องแล้วเด้อสิไปตันไปเตรียมตัวไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องไปหาอาบน้ำอาบนองก่อน เตรียมตัวไปเฮ็ดงานเพราะว่าเดี๋ยวมันค่ำมันสิ รถมันหลาย ค่ำชั่วโมงเร่งด่วนรถมันติดเราต้องฟ้าวไปก่อนพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้ พ้อกันมื้ออื่นนะพี่น้อง ข้อยสิเหลือ จั่งใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปฏิญญาพาเพลินนำเด้อพี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับพ้อกันมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย